สวัสดีครับ พบกับผมช่อง ช้างน้องพรรษา ครับผมวันนี้พามาดู คุณยายกันยานะครับผม พามาอัปเดตอาการของคุณยายกันยาครับผม ครับผมกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม ครับผม ก็น้ำตายังไหลอยู่นะครับผมคุณยายของเราครับผม ครับ คุณยายกันยาก็น้ำตายังไหลครับผม ครับผมดูครับผมการกินของคุณยายครับผมขนาด หญ้าอ่อนๆนะครับผมก็ยังทานไม่ได้นะครับผมเพราะว่าคุณยายไม่มีฟันนะครับผม เพราะคุณยายของเราก็อายุ 70 ปีแล้วครับผมนี่ครับผมเป็นช้างแก่ช้างชรานะครับผม คุณยายก็ป่วยด้วยนะครับผมแต่รู้สึกว่าจะ มีกำลังขึ้นมานะครับผมนี่ครับผมหลังจากได้คุณหมอมาฉีดยาให้ครับผมเมื่อวานก่อนนะครับผม ได้ทานกล้วยกับน้องพรรษานะครับผมนี่ครับผม คุณยายก็จะมีกำลังขึ้นมาหน่อยนะครับผม ก็จะยืนโยกนะครับผม ครับผม อาการของคุณยายก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับผมหลังจาก ได้ทานกล้วย ครับผมได้ทานกล้วยทาน สับปะรดทานลูกสับปะรดนะครับผมได้ทานหัวอาหารนะครับผมนะครับ อาการของคุณยายก็จะเริ่มดีขึ้นครับผมก็จะโยกได้นะครับผมไม่เหมือนกับ วันก่อนนะครับผมวันก่อนที่จะเอางวงครับผมวางไว้กับพื้นนะครับผม ครับผม วันนี้ก็จะอารมณ์ดีนะครับผมคุณยายของเราครับผมนี่ครับผม ก็หลังแหลมนะครับผม ก็คุณยายก็ผอมมากนะครับผมตามอายุไขนะครับ คุณยายกันยาของเราครับผม ครับผมก็อึนะครับผม มีอึด้วยนะครับผมวันนี้ ก็มีรอยนอนด้วยนะครับผมเมื่อคืนคุณยายของเรานอนอยู่นะครับผม ครับผมก็อาจจะดูผอมไปหน่อยนะครับผม ก็จะมีซี่โครงมีอะไรครับผมนี่ครับ สังเกตง่ายๆนะครับผม ครับผมช้างแก่นะครับผม จะไม่ค่อยทานหญ้านะครับผมสับปะรดก็ทานไม่ค่อยได้นะครับผมจะปอกส่วนมากจะปอกทิ้งเฉยๆนะครับผม ว่าเวลาเคี้ยวๆไปโดนเหงือกโดนฟันเจ็บนะครับผมคุณยายก็จะไม่ทานนะครับผม ผมก็จะคอยได้ไปไลฟ์สดนะครับผมกับน้องพรรษานะครับ พอได้ทานกล้วยครับผม พอได้มีคะแนนนะครับไว้ซื้อหัวอาหารให้กับคุณยายนะครับผม ครับผมวันนี้ตอนเย็นก็จะไปเอาหัวอาหารนะครับผมให้คุณยายนะครับผม ครับผม ครับผมคุณยายกันยาของเรานะครับ ครับช้างป่วยวัย70 ปีนะครับผมคุณยายของเราวันนี้ก็ร่าเริงนะครับผมยืนตำข้าวได้นะครับผม ครับผม น้ำตาก็ยังไหลอยู่นะครับผม นี่ครับผม คุณยายของเรานี่ผอมมากเลยนะครับผม ครับผมหญ้าของคุณยายนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ควานนกโจ้จะไปเกี่ยวหญ้าให้กับน้องพรรษานะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับควานนกให้กับน้องพรรษา ให้กับคุณยายกันยาด้วยนะครับนี่ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับผม ควานนกก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ครับผมจะไปเกี่ยวหญ้ากับน้องพรรษาครับ สวัสดีครับผม